เอาเลยครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมจิมมี่นะครับ <laughs> โอ้โหเปิดตัวก็น่ารักนะจ้าโอเคครับวันนี้เราก็อยู่กับ H2R นะครับก็มีคนกรอกเข้ามาว่าพี่ครับพี่ครับพี่เอา H2R มาให้ผมดูหน่อยพี่นะโอ้โหโอเคได้เลยนะครับก็นี้จัดมาเลยนะครับ H2R นะครับผมนะครับวันนี้มาอยู่กับจิมมี่นะครับโอเคก็วันนี้เราจะต้องเอาคันนี้ไปแต่งก่อนนะครับทุกคน ดูครับไม่รู้ว่าคันนี้แรงหรือเปล่านะครับอันนี้เป็น สี่สูบนะครับรู้สึกว่าคันนี้จะเป็นคันที่แรงที่สุดในโลกนะครับราคานี้1.2 ล้านได้ไหมนี่ไม่แน่ใจนะครับน่าจะล้านกว่าแล้วรู้ <laughs> เรารู้จักสามโคตรไกลโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาแซดกันแบบ วันนี้ผมจะพามาแต่งรถ H2R ว่ามีอะไรบ้างครับ โอ้โหทำไมเสียงเดี๋ยวเสียงมันโคตรได้ โอ้โหมันแรงว่ะเฮ้ยมันเหมือนรู้สึกมันหนักๆนะครับ ความรู้สึกผมมันเหมือนตอนบังคับรู้สึกหนักๆหน่วงๆครับรู้สึกมัน โอ้โหแม่งได้ว่ะ โอ้โหดูเสียงครับดูเสียงเขาครับ Oh my god snap โอเคครับเดี๋ยวเราต้อง ตรงไปให้ผม ชืบนี้โอ้โห มาดูมุมมองนี้ครับไม่เอ้ยโอ้ย ใช้ได้ด้วยโคตรสมจริงทุกคนดู ไม่ว่ารอบสามารถใช้ได้ด้วยครับผม เฮ้ย โอเคฮะเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ วันชูทีผมลองพดจับไปแล้วฮะตอนนี้ หมอไปครับ เฮ้ยมึงได้ว่ะ หนีไปแล้วครับผม โอ้ เฮ้ยโอ้ยเกือบชนต้นกระบองเพชร โอ้รู้สึกมันครับมันก็จะแบบว่าหน่วงๆแบบรู้สึกว่ารถ คันนี้หนักเลยครับผมเฮ้ยมันได้ว่ะคันนี้ได้ว่ะเฮ้ย โหตอนนี้ครับ ดูเสียงผ่านรถนะครับฟึบฟึบฟึบเลยครับผมสมจริงสัตว์รัสเซีย ตอนนี้กูก็นอนกิ้งเป็นอะไรรัสเซีย ตอนนี้มาแล้วครับ <laughs> โห โอเค มาต่อครับรู้สึกรถเราควันขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองรถกันว่าวิ่งเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันวิ่งได้เท่าไหร่ครับไม่มันไม่สามารถใช้ได้ อุ้ย200อุ้ยอุ้ยแสงโคตรแรง เฮ้ย แรงจริง โอ้ ตะกี้เรายังจำไม่สุดนะครับทุกคน ดูฮะอันนี้คือกดแบบ กดไปแค่นิดเดียว วิ่ง300ฮะตอนนี้300เฮ้ย300 400โอ้โห กูเจอแล้วรถที่สามารถคมไอ้ ล้มเวฟ125ไฟเลี้ยวบังลมสีเขียวได้ครับ เจอแล้วไงเจอแล้วไง นี่ไปแล้วฮะ โห โคตรแรงฮะตอนนี้ขนาดตอนนี้แบบว่าเครื่องมีอาการพังนิดหน่อย โอ้โหมันเบรกไม่ทันจริงๆนะครับรถมันแรงเนี่ยผม โอ้โห รถหรืออะไรแม่งโคตรแรง <laughs> มากันต่อ ครับเดี๋ยวเราแม่จะขับดีๆแล้วนะครับโอ้ยไฟไหม้พ่อมึงอ่ะเดี๋ยวไฟไหม้ฮะ โอเค โอ้โหแม่งแรงจริงครับ เลี้ยวขวางน่ะ เดี๋ยวเนี่ยดูดิมันเลี้ยวยากนะทุกคน ก็จะเลี้ยวดู เนี่ยเลี้ยวซ้ายไปดูดิทุกคนมันเลี้ยวยากไม่รู้ว่าเป็นรถพังหรือเปล่าวะบ้าเราก็ฟิกแล้วนะ มันต้องแบบว่าตีโค้งไกลนะรถคันนี้ ดูครับ โอ้โห โอเคครับตอนนี้เราถึงอู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ว้าวมาแล้วมาแล้วโอเคเลี้ยวเข้าอู่กันแป๊บหนึ่ง โอ้โห รถแม่งโคตรแรง คือมันแรงจริงครับรอบแม่งโคตรจัดเลยผม
You have arrived.
อะไรนะครับมอเตอร์ไซค์เข้า โอ้โห คันนี้รู้สึกว่ามันยังแบบไม่มีอะไรแต่งเท่าไหร่นะ ฮะโอเคฮะ body อันนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ มันคืออะไรกัน เดี๋ยว มันคืออะไรกัน คืออะไรวะ คาร์บอนเอาคาร์บอนไปครับรู้สึกว่าเป็นคาร์บอนเราแล้วก็จัดไปฮะอ๋อมันเป็นพวก ข้างหน้ารถนะครับพวกนี้ โหกระจกเว้ย เดี๋ยวดูก่อน เราเอาธรรมดาแบบไม่มีดีกว่านะมันน่าจะเท่กว่านะครับ แล้วก็เป็นอันนี้ครับอันนี้คืออะไรเว้ย ชิวหน้าเหรอ ช่างมันกันเลยเล่านะครับ แล้วก็เป็น engine นะครับ engine โอ้โห engine block ว่ะ โหเราสามารถแต่งได้ เดี๋ยวมันคืออะไรอ่ะเป็นท่อเหรอ อ๋อใส่ไปครับโอ้โห นี่ engine level 4นะครับแล้วก็เป็น skirt นะครับผมนี่คือ skirt ตรงไหนวะ เอาเป็นคาร์บอนไปแล้วกันนะครับ แค่คำก็เท่แล้วจริงๆมันจะเป็นป้ายทะเบียนนะครับเป็นแอคต้าไปแล้วกันครับแล้วก็อะไร หรือจะเป็นเรื่องของแม็กนะครับแบบแม็ก biker มันจะมีแบบไหนบ้างไหม นี่คือแม็กมากับรถนะครับ นี่ก็คือแม็กที่เราจะเปลี่ยนนะครับผม เดี๋ยวเอาแม็กก็ที่มากับรถก็ได้นะเพราะว่ามันพอดีแล้วไงพอดีกับรถนะครับมันจะไม่ใหญ่เกินไป โอเคสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาสไตล์ดำเขียวเหมือนเดิม แล้วก็จะเป็นนี้เป็นไฟซีนอนนะครับแล้วก็ นี่จะเป็นเรื่องของสี ชึบ เดี๋ยวมาดูกันว่ามัน แต่งสีอะไรมันถึงจะขึ้นอ๋อเป็นสีอันนี้ครับทุกคนสีโครงเว้ย ผมเอาสีเขียวเหมือนเดิมดีกว่านะ เดี๋ยวต้องเอาแบบสีเขียวสว่างนะครับ lemon green นี่ครับเลยเอาไม่ใช่ light blue นี่ครับสีเขียวสว่างมันน่าจะขึ้นนะครับผมประมาณนี้ก็ได้นะจริงๆนี่เป็นสีอะไรนะอ๋อนี่เป็นสีรถนะครับ โห เดี๋ยวเอาเป็น carbon black ดีกว่านะคาร์บอนมันน่าจะเท่นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เลนะครับผมแล้วก็เป็น คาร์บอนเหมือนกันนะครับแต่เราไม่เอานะครับแล้วก็นี่ปุ๊บ เทอร์โบ โอเคเรียบร้อยผมมาแล้วรู้สึกว่าคันมันก็จะแบบไม่ใหญ่มากนะครับดูดิ สามารถจิมมี่สามารถคล่อมได้พอดีนะครับหรือว่าจิมมี่มันตัวใหญ่วะ นี่โอ้โห ยิงหล่อครับ เดี๋ยวเรามาทำการใส่หมวกกันน็อกกันเดี๋ยวนะครับ ชึบอ้าวเราไม่สามารถใส่ได้หรอ ให้ตายเถอะโอ้ยว่าตาบ้าโอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ โหโคตรแรง แล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราหาทางตรงขับดีกว่านะเฮ้ยเรามีอันนี้อยู่นะครับ <laughs> โอ้โห นี่คือการเอารถพกใส่ในกระเป๋านะติดตัวไปนะครับโอ้โหนี่คือการพกรถนะครับโอ้ทุกคนก็คงไม่เคยเห็นนะมันคืออะไรนะครับผมก็งงเหมือนกันมันคืออะไรวะ <laughs> เดี๋ยวเรามาหาลองสนามรถกันดีกว่านะครับ let's go let's go what the fuck วันนี้ผมก็พารถมาเที่ยวนะครับผมนะคือแบบรถมันไม่เคยแบบว่าบินบนอากาศนะผมก็เลยพารถมาเที่ยวนั้นจริงๆโอ้โคตรเท่โอ้โห ไอ้ยูโคตรเท่เลยว่ะเฮ้ย เอารถติดตัวไปด้วยครับโอ้โหรู้สึกว่ารถเราแบบมีราคาขึ้นมารถเราสามารถบินได้แล้วเนี่ยH2R เนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นเนี่ยโอ้โหรถบินได้โคตรเท่นะครับ <laughs> รถผ่าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวรถกูบินได้ด้วยเหรอ โอ้ย โอ้โห รถเราคว่ำเนี่ยครับตอนนี้
Highlighted route.
โอเคครับเดี๋ยวเรามาล้อสนาม
Go straight ahead.
ยาวกันนะครับหลังจากที่เรา
In
ทำการเล่นไป
10
เล่นอะไรก็ไม่รู้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองกันนะว่ารถคันนี้วิ่งอะไรครับ
yards. Turn. Go straight ahead.
คือเดี๋ยวผมจะทำการเอารถออกนะครับเพื่อว่า
Recalculating route.
คืออยากรู้ว่ารถคันนี้มันจะวิ่งแบบไหนนะครับ
Please proceed to highlighted route. Turn right.
โอเค ขอเอารถออกนะครับผม
In.
จะวิ่งได้อะไรเนี่ยคือตะกี้ 300 400 ได้นะครับตะกี้
Turn left. Go straight ahead. Go straight ahead.
200ไปแล้วครับ
Go straight ahead.
โอ้โหโคตรแรง ไปเลยฮะตอนนี้320นะครับ340กว่านะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องหมอบนะครับ390 400ฮะตอนนี้โอ้โห400ไปแล้ว400ไปแล้วเดี๋ยว ต้องห้ามตกรถนะครับ โอเค 400 400ฮะตอนนี้
You have arrived.
410 10 19 20 420โอ้โห บังคับยากครับตอนนี้บังคับยากเลยครับ ไปฮะ450 60ได้อยู่นะจริงๆ โอ้โหรู้เรื่องจ้าโคตรแรงครับผมอันนี้คือแบบไม่ได้ไปโมที่อูช่างเบิร์ดถ้าเป็นโมนี่คือบอกได้คำเดียวว่าวิ่งได้เป็นพันแน่นอนเนี่ยครับ เอาควัน <laughs> โอ้รู้สึกว่าแรงจัดนะครับชนทีไฟไหม้ครับโอเคก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวขอลากันเพียงเท่านี้นะก็ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมรู้สึกว่าโอ้ไฟไหม้ละโอ้โหเดี๋ยวรถแม่งแรงเกินเว้ย แล้วครับผมบ๊ายบาย โอ้ยไปแล้ว